รูปปั้นเทพเจ้าสูง สิบสอง เมตรที่ทำจากงาช้างและทองคำหายไปจากประวัติศาสตร์ได้อย่างไร เหลือทิ้งไว้เพียงตำนานเล่าขาน ณ วิหารโอลิมเปีย ประติมากรเอกนามว่าฟีเดียส ได้รังสรรค์ผลงานชิ้นเอกนี้ขึ้นเมื่อประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า ปีก่อนคริสตกาล องค์เทพซุสในท่านั่งเปล่งประกายงามสง่า เป็นดั่งสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความศรัทธาของชาวกรีกโบราณ เป็นเวลาเกือบ หนึ่งพัน ปีที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาเพื่อยลชมความยิ่งใหญ่ด้วยตาตนเอง แต่แล้วยุคสมัยก็เปลี่ยนไป เมื่อจักรพรรดิทีโอดอซิอุสที่หนึ่งมีพระราชโองการให้ยกเลิกพิธีกรรมตามความเชื่อเก่า ตามพงศาวดารของเกออร์กิออส เคเดโรโนส นักประวัติศาสตร์ไบเซนไทน์มีการขนย้ายรูปปั้นไปยังกรุงคอนสแตนติโนเปิล มีบันทึกกล่าวว่า รูปปั้นถูกนำไปเก็บรักษาไว้ในพระราชวังเลาซุส ร่วมกับสมบัติล้ำค่าอื่นๆ ทว่าในปีคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่เผาทำลายพระราชวังจนวอดวาย ไม่มีใครเคยค้นพบชิ้นส่วนที่แท้จริงของรูปปั้นอีกเลย คงเหลือไว้เพียงคำบรรยายจากบันทึกโบราณ หรือบางทีความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง อาจไม่ใช่ตัวตนที่คงอยู่ แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันดับสูญ